Drop มีความหมายมากกว่าคำว่าหยดน้ำหรือว่าหล่นลงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาใช้ drop ในความหมายอื่นที่แตกต่างกันออกไปครับ Drop แรกครับ Drop it Drop it เนี่ยแปลว่าเลิกพูดเรื่องนี้สักทีเถอะ Drop it I don't want to talk about him พอเหอะพอเรื่องนี้ฉันไม่อยากพูดถึงเขาอีก หยุดพูดเรื่องนี้สักทีอ่า Drop it หรือ drop it เนี่ยยังใช้เป็นการสั่งเวลาอ่ะสมมติว่าแมวเรากำลังคาบสิ่งของอยู่แล้วเราอยากให้แมวเราเนี่ยวางมันลงเราก็พูดคำว่า drop it ก็ได้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่มันจะแปลว่าเฮ้ยหยุดพูดเรื่องนี้สักทีเถอะนะครับ Drop ต่อมาครับ drop in drop in เนี่ยจะแปลว่าแวะมาเยี่ยมอ่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าแบบผ่านมาก็เลยแวะมาเยี่ยมอย่างนี้ If you want to see my face, just drop in. ถ้าคุณอยากเจอหน้าผมเนี่ยก็แวะมาเยี่ยมละกัน ต่อมาครับ drop the prices ลดราคา Can you just drop the prices a little bit? คุณลดราคาลงให้อีกนิดหนึ่งได้ไหมอ่า drop the price ลดราคา ต่อมาครับ drop off Drop off แปลว่าไปส่ง I'm going to meet my friend nearby your house. I can drop you off. ผมเนี่ยจะไปหาเพื่อนแถวๆบ้านคุณเลย ผมไปส่งคุณได้นะ Drop off ยังแปลว่าง่วงแบบเผลอสับประงกยังไงก็ได้นะครับ อย่างเช่น In afternoon classes, it is common to find some student drop off. ในช่วงคลาสเรียนช่วงบ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากที่เราจะเห็นเด็กบางคนสับประงกในคลาสอ่ามันจะแปลว่าสับประงกนะครับแบบอ่าประมาณนั้นและ drop สุดท้ายครับ drop out Drop out กับ drop off ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ Drop out เนี่ยจะแปลว่าละทิ้ง ส่วนมากเราจะใช้กับการละทิ้งการเรียนออกกลางคันอะไรอย่างเงี้ยครับ Due to the financial problems, my sister dropped out of that international school a few years ago. เพราะว่าประสบปัญหาทางด้านการเงินนะนะพี่สาวฉันก็เลยต้องออกจากการเรียนกลางคัน จากโรงเรียนอินเตอร์แห่งนั้นเมื่อไม่กี่ปีก่อน นอกจากนี้ drop out เนี่ยยังแปลว่าถอนตัวได้ด้วยนะครับ Jane decided to drop out of the singing competition because she's sick. Jane เนี่ยเขาตัดสินใจที่จะถอนตัวจากการแข่งขันร้องเพลง เพราะว่าหล่อนเนี่ยป่วยจำไปใช้กันนะครับ